ค่ะ ข้อ1นะคะ โจทย์บอกว่าปล่อยวัตถุให้ตกลงมาในแนวดิ่ง เมื่อเวลาผ่านไป 4 วินาที วัตถุมีความเร่งเท่าใดนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูวัตถุนะคะ ถ้าเกิดว่ามันตกลงมาในแนวดิ่ง สมมุติว่านี่คือวัตถุค่ะ ถ้ามันตกลงมาในแนวดิ่งเนี่ย เขาบอกว่าปล่อยวัตถุลงมาแสดงว่า u เท่ากับ0นะคะ แล้วก็เวลามันตกลงมาเนี่ย มันจะมี แรงแรงหนึ่งค่าค่าหนึ่งนะคะ ก็คือค่า g แล้วค่า g เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันคือ 9.8 เมตรต่อวิกำลังสองหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเป็นแรงโน้มถ่วงนะคะ หรือบางที่เนี่ยก็อาจจะคิดว่าเป็น 10 ก็ได้ประมาณเอานะคะ แล้วก็ ค่า g เนี่ยมันก็จะ คงที่นะคะ เราก็ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันตกลงมาในแนวดิ่งเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยถามว่าความเร่งเป็นเท่าไหร่ ความเร่งเนี่ยมันก็คือค่า g ในแนวดิ่งเนี่ยแหละค่ะ ส่วนในแนวราบเนี่ยเราก็จะเรียกว่าความเร่งก็คือ a นั่นเอง ถ้าถามในแนวดิ่งนะคะ ค่า g ก็จะมีค่าเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวิกำลังสองเลยค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ แนวโจทย์บอกว่าแนวการเคลื่อนที่ของอนุภาคโปรตอน ถูกยิงเข้ามาในทิศตั้งฉากกับสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ เป็นดังเส้นทางหมายเลข1 ถ้ามีอนุภาค x ถูกยิงเข้ามาในทิศทางเดียวกัน และมีเส้นทางเดินดังหมายเลข2 ข้อสรุปใดที่เป็นไปไม่ได้เลย ย้ำนะคะ โจทย์ถามว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ ค่ะ อันดับแรกเรามาดูกันที่ สนามไฟฟ้ากันก่อน สนามไฟฟ้าเนี่ยปกติมันจะมีทิศจากบวกไปลบใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้เนี่ยสนามไฟฟ้าที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันมีทิศจากทางซ้ายไปทางขวา แสดงว่าทางซ้ายเนี่ยจะต้องเป็นบวก แล้วก็ทางขวาเนี่ยจะต้องเป็นลบ ทีนี้ เรามาแทนสิ่งจากสิ่งที่โจทย์บอกกันก่อนเลย เขาบอกว่าหมายเลข1เนี่ยคือโปรตอน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นโปรตอน แล้วก็หมายเลข2เนี่ยคืออนุภาค x ค่ะ เรามาดูช้อยกันเลยดีกว่า ช้อยนะคะ ข้อ1บอกว่าอนุภาค x ดังกล่าวมีประจุบวก อนุภาค x นะคะ มีประจุบวกหรือเปล่าเราก็สามารถเช็คได้เลย ตอนนี้อนุภาค x เนี่ยมันกำลังเดินทางไปทางทิศลบก็คือด้านนี้ ทางด้านประจุลบก็คือด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย x ต้องมีประจุเป็นบวกแน่นอน เพราะมันกำลังวิ่งเข้าหาลบ ข้อนี้เป็นไปได้ค่ะ ข้อ2นะคะ อนุภาค x ดังกล่าวอาจเป็นโปรตอนที่เข้าสู่สนามไฟฟ้าด้วยอัตราเร็วที่ต่ำกว่า เราต้องลองมาดูจากสูตรนี้กันนะคะ ก็คือ F เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า F เนี่ยมันแปรผันตรงกับ m ส่วน ขอโทษค่ะ แปรผันตรงกับ v ส่วน r V ส่วน R เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า V มาก R จะน้อย ถ้า V น้อยเนี่ย R มันจะมาก เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า เขาบอกว่า อนุภาค x เนี่ยต้องมีความเร็วต่ำกว่า แสดงว่าต้อง v น้อย ฉะนั้น r มันต้องมาก ถ้าจากที่เราดูรูปนะคะ อนุภาค x เนี่ยมีรัศมีการโค้งที่มากกว่า ประจุของโปรตอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เป็นไปได้ค่ะ ข้อที่3นะคะ เขาบอกว่าอนุภาค x ดังกล่าวเนี่ยมีประจุเท่ากับโปรตอนก็จะมีมวลที่น้อยกว่า ก็จากสูตรเดิมเลยค่ะ F เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r เพราะฉะนั้นเนี่ย F มันจะแปรผันตรงกับ m ส่วน r เพราะฉะนั้นถ้า m มาก r น้อย m น้อย r จะมาก อันนี้เขาบอกว่า มวลจะน้อยกว่า อนุภาค x เนี่ยมวลจะน้อยกว่า มวลน้อยก็คือ m น้อย r มันต้องมาก ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่ารัศมีของประจุ x เนี่ยมันมากกว่าของโปรตอน เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ก็คืออนุภาค x ดังกล่าวเนี่ยอาจเป็นนิวเคลียสที่มีเพียงโปรตอน2ตัว ก็คือข้อนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะ ค่ะ ข้อ2ก็จะตอบประมาณนี้นะคะ ข้อ3ค่ะ เขาบอกว่า เส้นลวดโลหะ AB กำลังตกลงมาในแนวดิ่งนะคะ ขณะที่เส้นลวดดังกล่าวเนี่ยกำลังเคลื่อนที่เข้าใกล้ขั้วเหนือของแม่เหล็กดังรูป อิเล็กตรอนในเส้นลวดจะมีสภาพเป็นอย่างไร อันดับแรก ที่ไฮไลท์ไว้นะคะว่ากำลังตกลงมาในแนวดิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์เขาต้องการให้เราดูในแนวนี้ค่ะ ในแนวที่มันกำลังจะตกลงมาก็คือแนวดิ่งเนี่ย อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B คือรูปเนี่ยเขาให้มาในแนวนอนนะคะ เราต้องมองให้มันเป็นแนวตั้ง เพราะตอนนั้นน่ะประจุมันกำลังจะตกลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหนือ ตรงนี้ก็จะเป็นใต้ ปกติเนี่ยประจุจะวิ่งจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่า A กับ B เนี่ยมันกำลังตกลงมาในแนวดิ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเข้ามาใกล้เนี่ยมันก็จะมีประจุเหนี่ยวนำจาก A ไป B ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นตอบข้อ1ค่ะ
ข้อที่ 5 นะคะ วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่เป็นวงกลมรัศมี 21 เมตร ครบ 1 รอบการกระจัดมีค่าเท่าใดนะคะ ซึ่งคำหมายว่าคำว่าครบ 1 รอบนะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะคะ เป็นจุดเดียวกันนะคะ ดังนั้น s นะคะ เท่ากับการกระจัดค่ะ และดังนั้นก็จะเท่ากับ 0 นะคะ ซึ่งข้อ 5 ก็จึงตอบข้อ 1 นะคะ ส่วนข้อที่ 6 ค่ะ เขาถามว่าหนูตัวหนึ่งวิ่งรอบสระน้ำเป็นวงกลมที่มีรัศมีที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 14 เมตร ใช้เวลา 2 นาที เขาถามว่าข้อไหนถูกต้องนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลาง 14 เมตรนะคะ ดังนั้นรัศมีก็จะเท่ากับ 7 ค่ะ เราจะใช้สูตรก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t หรือเท่ากับ2 พาย r ส่วน t ค่ะ 2พายก็คือ22ส่วน7รัศมีก็คือ7นะคะ ทีเวลาเขาให้เป็นนาทีมาเราต้องปรับเป็นวินาทีก็คือ120วินาทีค่ะ ตัดทอนก็จะได้ 0.36 นั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูว่าข้อไหนถูกนะคะ ซึ่งข้อกอไก่ผิดขอไข่ผิดค่ะ คอควาย14เมตรก็คือตรงนี้นะคะ14 เมตร อย่างละ7อย่างละ7ก็ข้อนี้ถูกค่ะเศษ1ส่วน4ก็ประมาณการกระจัดก็ได้ 9.9 เมตรข้อนี้ก็ถูกนะคะ ดังนั้นข้อ 6 จึงตอบข้อ 1 ค่ะ ส่วนข้อ 7 นะคะ เขาถามว่ารถยนต์คันหนึ่ง เคลื่อนที่บนตรงเส้นตรงข้างหน้ามีการขจัดเป็นบวกนะคะ ส่วนถ้าเคลื่อนที่ถอยหลังก็จะมีค่าเป็นลบ ถ้ามีความเร็วเป็นลบแต่ความเร่งเป็นบวกสภาพการเคลื่อนที่จะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็มาดูสภาพการเคลื่อนที่ก็คือจะเป็นตรงนี้ค่ะ ข้างหน้ามีเครื่องหมายบวก ส่วนไปข้างหลังก็มีเครื่องหมายลบ ตรงนี้ก็จะเป็นความเร็วนะคะก็คือ v ตรงนี้ก็จะเป็น a ค่ะ ซึ่งถ้า มีความเป็นไปได้ก็คือข้อ 3 นะคะที่ v 2นั้นจะน้อยกว่า v 1ตามก็คือ a เท่ากับ v 2ลบ v 1ส่วนด้วย t นั่นเองค่ะ แล้ว a นะคะก็จะมีค่าก็คือเป็นบวก v 2มากกว่าหรือเท่ากับ v 1ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อ 3 นะคะ ส่วนข้อที่ 8 เขาถามหาว่าการเคลื่อนที่ใดจะเป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile มากที่สุดนั่นเองนะคะ การเคลื่อนที่ projectile ก็เป็นการเคลื่อนที่ที่เป็นการเคลื่อนที่ในแกน แนว x กับแนว y นะคะ ข้อที่เป็นไปได้มากที่สุดก็จะเป็นข้อ 3 นะคะ
ข้อที่ 9 นะคะ เป็นข้อที่ถามเกี่ยวกับลูกตุ้มค่ะ ลูกตุ้มคือการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกเขาถามว่าลูกตุ้มในการเนี่ยที่กำลังแกว่งกลับไปกลับมาเป็นแบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ ที่ตำแหน่งต่ำสุดค่ะ ของการแกว่งเนี่ยลูกตุ้มจะมีสภาพการเคลื่อนที่เป็นอย่างไร ข้อนี้นะคะถ้าพูดง่ายๆใช้ความจำค่ะ ถ้าเป็นตามทฤษฎีเนี่ยก็คือที่ตำแหน่งต่ำสุดนะคะของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกนะคะ จะมีความเร็วสูงสุดค่ะ แล้วก็ความเร่งต่ำสุดนะคะ หมายความว่าข้อนี้นะคะคำตอบก็คือข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ เพราะ ที่มีความเร็วสูงสุดเนี่ยเป็นเพราะว่านะคะที่จุดต่ำสุดเนี่ยจะต้องทำให้วัตถุเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ขึ้นไปนะคะ บนจุดสูงสุดได้ก็เลยต้องมีความเร็วค่ะ แล้วทำไมความเร่งต่ำสุด มีความเร่งต่ำสุดนะคะ มันเป็นเพราะว่าที่การเคลื่อนที่ที่จุดต่ำสุดเนี่ยจะมีการหยุดพักของวัตถุนะคะ เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นทำให้ความเร่งต่ำสุดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3เขาถามเกี่ยวกับคลื่นกลตามยาวแล้วก็คลื่นกลตามขวางว่าที่ถูกนิยามขึ้นเนี่ยมันมีปัจจัยหลักเป็นอะไรนะคะ ปัจจัยใดเป็นปัจจัยหลักนะคะ ถ้าเราจำได้ตามทฤษฎีเหมือนกันค่ะ ข้อสอบนี้เป็นข้อสอบความจำนะคะ ก็คือ คลื่นกลตามยาวนะคะ จะมีทิศการเคลื่อนที่ของอนุภาคเนี่ยตามทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นค่ะ ส่วนคลื่นกลตามขวางเนี่ยจะมีทิศการสั่นของอนุภาคนะคะตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นค่ะ นั่นนะคะ ก็สรุปได้ว่าปัจจัยหลักที่จะเป็น ปัจจัยที่ถูกนิยามขึ้นสำหรับคลื่นกลตามยาวแล้วก็คลื่นกลตามขวางเนี่ยก็คือทิศการสั่นของอนุภาคตัวกลางนั่นเองค่ะ ที่เป็นตัวกำหนดนะคะ ข้อที่ 11 นะคะ ถามว่าลูกบอลลูกหนึ่งตกลงน้ำและสั่นขึ้นลงหลายรอบทำให้เกิดคลื่นผิวน้ำนะคะ เป็นวงกลม พอเวลาผ่านไปนะคะ 10 วินาทีนะคะ อันนี้คือตัว t ค่ะ พื้นคลื่นเนี่ยแผ่ได้ออกเป็น 20 เมตรนะคะ มีรัศมีเป็น 20 เมตร แล้วก็มีระยะทางสั่นคลื่นนะคะ เท่ากับ 2 เมตร จากข้อมูลดังกล่าวเขาถามหาความถี่ค่ะ ความถี่ก็คือ f นั่นเอง รัศมีสูงสุด 20 เมตรนะคะ อันนี้คือตัว s ค่ะระยะทาง แล้วก็ระหว่างระยะทางระหว่างสันคลื่นกับสันคลื่นเนี่ยก็คือแลมด้านั่นเองค่ะ ถ้าวาดรูปก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ 2 เมตร เขาถามหาความคลื่นขอความถี่ของคลื่นนะคะ ก็คือเราจะเริ่มที่สูตร v เท่ากับ s ส่วน t ค่ะ อัตราเร็วนะคะ เราต้องหาอัตราเร็วก่อนนะคะ โดยการแทนค่าลงไปในสูตรนะคะ v ก็เท่ากับระยะทางก็คือ 20 นะคะ ส่วนด้วยเวลาทั้งหมดคือ 10 วิค่ะ เราจะได้อัตราเร็วออกมานะคะ จะเป็น 2 เมตรต่อวิค่ะ แล้วพอได้อัตราเร็วออกมาแล้วนะคะ เราก็ เอาไปแทนค่าในสูตร v เท่ากับ f lambda ค่ะ เพื่อหาค่าความถี่ ที่จะย้ายค่าหาความถี่นะคะ ก็ได้ f เท่ากับ v ส่วน lambda เองนั่นเองค่ะ จะได้ว่า f เท่ากับ 2 ส่วน 2 นะคะ ก็คือ 1 เฮิรตซ์ค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะตอบข้อที่ 2 ค่ะ ข้อ 12 นะคะ ปัจจัยต่อไปนี้มีผลต่อความเร็วเสียงในอากาศ ถ้าจำได้จากสูตรความเร็วเสียงในอากาศนะคะ จะมีสูตรว่า v เท่ากับ 331 บวก 0.6 t นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าปัจจัยที่มีผลต่อความเร็วเสียงในอากาศนะคะ นั่นก็คือ T ซึ่ง T ตัวนี้เนี่ยหมายถึงอุณหภูมินั่นเองนะคะ ข้อนี้จึงตอบว่า เป็นอุณหภูมิที่เป็นปัจจัยต่อความเร็วเสียงในอากาศค่ะ ตอบข้อ 2 ค่ะ
ไป
โอเคนะครับ แล้วก็กลับมาต่อในวิชา ONET วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ภาคฟิสิกส์ ข้อที่ 13 นะครับ โจทย์บอกว่าการประชุม หรือโรง ภาพยนตร์ครับ มักมีบุเพดานห้องด้วยกระดาษชานอ้อย ติดผ้าม่านที่ผนังห้อง และปูพรมที่พื้นครับทั้งนี้เพื่อช่วยลดเสียงที่เกิดจากคุณสมบัติข้อใดนะครับ ข้อนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะวาดภาพ นะครับ สมมุติว่าเรามี อันนี้เป็นกำแพงเนาะ เสียงเนี่ยมันจะเข้าไปใช่ไหมแล้วชนกำแพงแล้วมันจะออกมาอย่างนี้ทำให้เราเกิดเสียงสะท้อนกลับนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอากระดาษชานอ้อยหรือว่ามักบุเพดานไปแปะตรงเพดานตรงวอลหรือกำแพงของเราใช่ไหมครับ มันจะช่วยมีคุณสมบัติช่วย ดูดเสียงนะครับ จึงใช้เป็นเรื่องของการสะท้อนของเสียงนะครับ ตอบข้อ1ทีนี้ครับต่อมาข้อ 14 เหตุใดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจึงตัดเป็นคลื่นตามขวางนะครับ ก็คือคลื่นตามขวางเนี่ยคุณสมบัติที่เราต้องจำได้คือ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าและสนามไฟฟ้าครับมีทิศทางตั้งฉากกันนะครับ ครับตั้งฉากกัน เป็นหลักทฤษฎีที่เราควรจำได้นะครับ และข้อ 15 นะครับ ถ้าวิทยุ AM แห่งหนึ่งนะครับ กระจายเสียงด้วยความถี่ 780 กิโลเฮิรตซ์ ข้อใดกล่าวถูกต้องครับ ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อทฤษฎีที่ค่อนข้างยากครับ ต้องใช้ความรู้เฉพาะสูงนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ 2 นะครับ เนื่องจากว่า วิทยุสถานีวิทยุเนี่ยจะปล่อยแค่คลื่นความถี่ที่เนี่ยคลื่นพาหะนะครับ เท่านั้นเราจึงต้องตอบข้อนี้ครับ เพราะว่าสถานีวิทยุเนี่ยไม่ปล่อยคลื่นอื่นเลยนะ
ค่ะข้อ 16 นะคะเขาถามว่าข้อใดเป็นสมบัติของรังสีแอลฟาค่ะสมบัติรังสีแอลฟานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตาม choice กันเลยเนาะว่าข้อใดถูกข้อใดผิดเนาะ ค่ะเป็นอิเล็กตรอนนะคะเป็นอิเล็กตรอนผิดนะคะเพราะว่ามันเป็นสมบัติของเบต้าเบต้าลบค่ะ เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหมไม่ใช่ค่ะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะอยู่ในกรณีแกมมาเท่านั้นนะคะ เป็นนิวเคลียสของอะตอมฮีเลียมใช่ค่ะเพราะว่าสัญลักษณ์ของรังสีอัลฟานะคะก็คือ C2He ค่ะโดย He นะคะก็คือฮีเลียมตัวนี้ค่ะซึ่งถูกนะคะ ค่ะต่อไปนะคะข้อ 17 ค่ะธาตุที่มีสัญลักษณ์นิวเคลียร์ ตัวนี้นะคะมักถูกเรียกว่าอะไรเวลาเราดูในกรณีเราเรียกธาตุสัญลักษณ์นิวเคลียร์ตัวนี้นะคะเราจะเรียกตามธาตุเลขมวลค่ะ เลขมวลก็คือตัวไหนคะเลขมวลคือตัวบนค่ะ ก็คืออันนี้ตัวนี้เลขมวล ส่วนเลขล่างอะไรเลขล่างกับเลขบนนะคะจะมีข้อสงสัยหลายคนมากเลยค่ะที่จะเกิดการสับสนเนาะว่าคืออะไร ส่วนตัวนี้ก็คือเลขอะตอมนะคะ อย่าจำสับสนกันนะเพราะว่าหลายคนชอบจำสับสนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียกธาตุสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะเราจะเรียกตามเลขมวลเท่านั้นค่ะก็คือตามตัวบนก็คือเลข40เลยต่อข้อ3ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะเหตุใดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในปัจจุบันจึงต้องสร้างใกล้แหล่งน้ำธรรมชาตินะคะเรามาดู choice ข้อ1กันเลยค่ะ เพื่อให้มีน้ำเพียงพอต่อการดับไฟกรณีไฟไหม้เตาปฏิกรณ์ปรมาณู เราคิดว่าถ้าสมมติเราจะดับน้ำด้วยปรมาณูนี้ก็คือคงไม่น่าทันแล้วเนาะเพราะว่ามันก็ระเบิดไปนานแล้วเนาะก็ไม่มีใครเสี่ยงชีวิตหรอกก็เลยตัดค่ะเกินความจริง ข้อ2นะคะใช้น้ำปริมาณมากในการถ่ายเทความร้อนจากเตาปฏิกรณ์ไปยังกังหันน้ำอันนี้ถูกค่ะเพราะว่าเพื่อต้องการน้ำในการดับไฟเพื่อให้ทันเวลาค่ะแต่ในโจทย์ข้อแรกก็อาจจะใช่นะคะแต่ทุกคนต้องเห็นนะคะว่ามันเป็นปฏิกรณ์ปรมาณูค่ะซึ่งมันระเบิดไปแล้วแล้วมันทำเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันอันตรายมากค่ะเลยตอบข้อ2ค่ะ
걱정 마 한 번 더 뜨겁게 웃어줘. 웃을 때도 예뻐 넌 비밀 just for me. 너는 더 빛날 테니 yeah. You're the only one, you're my treasure. 안 되면 어때 다시 시작해.
떠나늘지 마요. 내일이 올 때 빛나는 존재. You're the only one treasure. 못하면 어때? 다시 시작해. 크게 웃어봐요. 내일이 올 때 빛나는 존재. You're the only one treasure.